สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Kai V2 จะพาเพื่อนๆมาทำของกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหญ่เข้ามาหนึ่งอีเวนต์นะ นั่นก็คือกิจกรรมทหารประชิดเมืองนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่เบื้องต้นนะครับน้องไก่อ่ะก็กดตัวทองเพิ่มไปอีกหกตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะ รอบที่แล้วผมเล่นสิบสองตัวทองนะครับ รอบเนี้ยทำให้ผมอ่ะมีตัวทองอยู่แล้วหกตัว ผมกดเพิ่มอีกหกตัวนะครับ ก็จะเล่นเป็นสิบสองตัวทองเหมือนเดิม เล่นสิบสองตัวทองอ่ะครับ เพื่อนๆจะได้แต้มอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แต้มนะครับ ก็สามารถมาแลกพินได้เนาะ ทั้งหมดอะครับสี่อัน อันเนี้ยแพ็กกำแพงอะครับ น้องไก่ก็เหมาหมดเลยนะ เพราะกำแพงตันนะครับ จะทำให้เราอะลงตัวได้เยอะนะครับ แล้วก็จะได้อันดับที่ดีด้วยนะครับ ซี พี รวมอะครับ กุญแจนะครับก็ยังเป็นของที่น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในรอบนี้นั่นก็คือถุงหยกนะครับเพื่อนๆ ถุงหยกอะครับ ผมเคยอธิบายเพื่อนๆไปแล้วเนาะ ตอนกิจกรรมโคมอะครับ แต่ว่าพอมาขายในกิจกรรมประชิดเมืองอะครับ ราคาถุงอยู่ที่หกร้อยแปดสิบแปด ซึ่งผมมองว่ามันแพงมากๆนะครับ รอบนี้ก็ผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าของที่สำคัญจริงๆในรอบเนี่ย นั่นก็คือพินนะครับ ผมต้องการพินสี่ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะทำพินห้าดาว ส่วนคนที่ยังไม่คิดจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นได้แล้วนะครับ เริ่มต้นน่ะอาจจะใช้หยกเยอะหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หยกสำหรับการเล่นหกตัวทองนะครับ ส่วนหน้าตาทีมที่ผมใช้ผ่านด่านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผ่านได้ทุกด่านแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นหกตัวทอง เก้าตัวทอง หรือจะเล่นสิบห้าตัวทองนะครับ ใช้ทีมเนี่ยผ่านยาวๆเลยนะครับ แต่คนที่เล่นสิบห้าตัวทองอะครับ จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะเพื่อนๆนะครับ จะได้ของนะครับ ไว้สำหรับแลกถุงหยกด้วย ภาพถุงแพยุคฮั่นเนี่ยครับ เอาไปแลกถุงหยกได้นะ ก็คือเพื่อนๆจะได้ถุงหยกนะครับหนึ่งชิ้น ส่วนใบแปลงร่างฮั่นนะครับ รอบเนี่ยผมได้หนึ่งร้อยหกสิบเศษพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแลกกันด้วย กิจกรรมนะครับในรอบเนี่ย ผมแลกของได้บึ้มๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การอัพพินก่อนเลยนะครับ เราก็จะมาทำพินห้าดาวเนาะ เพราะว่าผมกดมาสี่ชิ้นนะครับ ใช้ทั้งหมดแปดชิ้น เพื่อนๆก็จะได้พินห้าดาวนะครับ ตอนที่สี่ดาวกับห้าดาวอะครับความสามารถอะก็จะเกรียนขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือจำนวนครั้งอะครับที่จะยกเลิกผนึก skill อะ บวกอีกสามรอบนะครับเท่ากับว่าเราต้องตีธรรมดาหกครั้งเลยนะถึงจะปลดล็อก skill ของพินได้นะครับ ส่วนตอนห้าดาวอะครับก็จะเพิ่มจำนวนเป้าหมายนะครับจากตอนแรกสองตัว พอห้าดาวปุ๊บอะครับก็กลายเป็นว่าโดนสามตัวเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูกันที่ระฆังต่อนะแต่ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับผมจะมาให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ตอนที่ระฆังห้าดาวอะครับ มันจะล้างเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัว นั่นหมายความว่าการล้างสถานะของเทพยุทธ์ต่างๆอะครับ มันจะได้แค่สองตัวนะ แต่พินเมื่อกี้พอห้าดาวนะครับมันโดนสามตัวเท่ากับว่าต้องมีหนึ่งตัวนะครับที่โดน ก็ถือว่าพินห้าดาวอะครับเป็นของที่ควรจะต้องทำนะครับ ไว้ใช้สำหรับพลิกเกมเลยนะ อ่ะเรากลับมาที่ร้านค้าถุงแพรกันต่อนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ครับที่สำหรับคนที่เล่นสิบห้าตัวทองอ่ะ เนี่ยครับเราก็มาแลกถุงหยกได้เหมือนกันนะ มีถุงเดียวกันเลยครับกับที่แลกในกิจกรรมประชิดเมือง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นสิบห้าตัวทองอ่ะครับ จะประหยัดแต้มไปหกร้อยแปดสิบแปดแต้มเลยนะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่อยากได้ถุงอันเนี้ย ถุงอื่นๆก็มีนะครับเราสามารถเข้ามาแลกได้เลย และใครที่เล่นสิบห้าตัวทองทุกรอบอะครับ กดถุงกันเพลินเลยนะครับสองเดือนแลกถุงได้ฟรีหนึ่งอัน อ่ะก็จบเรื่องถุงกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กระเป๋ากันเลยดีกว่า
เกิดขึ้นธารากระแทกฟัง หายพลั่งดัง
เราก็จะมาทำใบแปลงร่างหั่นกันนะครับซึ่งผมอะ รวมเศษไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบแปลงร่างหั่นนะครับผมขาดเยอะเลยนะเพราะก่อนหน้าเนี่ยผมก็ไม่เล่นเหมือนกัน รอบนี้ผมจะมากดใบแปลงร่างเตียวครับนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมอยากลองเล่นเหมือนกันนะเอาไว้เปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างข้อดีข้อเสียการแปลงเอียนสีกับเตียวขับอะครับมันเป็นยังไง ตรงเนี้ยผมก็อยากลองเหมือนกันนะครับ ปลดล็อกสมุดเตียวครับนะครับก็จะได้โจมตีกับ damage เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ พลังโจมตีของลิปโป้ผมก็ขึ้นมาประมาณล้านหนึ่งนะครับ แต่ตอนเนี้ยหยกผมหมดแล้วนะครับ ก็ไว้รอดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนเนี้ยยังมีเวลานะครับ กิจกรรมมันยังไม่หมด ผมอาจจะขยับขึ้นเป็น สิบห้า ตัวทองนะครับทำแต้มทิ้งไว้ เพราะรอบต่อๆไปอะครับ ผมไม่ต้องกดพินแล้วนะ
ข้าล้วนชื่นชอบ
ผมอาจจะมากดแค่กุญแจอย่างเดียว หรือว่าของทำเทพยนต์นะครับ หรือรอบถัดๆไปอะครับ ผมอาจจะเล่นแค่หกตัวทองหรือเก้าตัวทองนะครับ เพื่อที่จะประหยัดงบนะครับ เพราะว่าตัวผมเองอะ หยกไม่เคยเหลือเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไฟฟรีกับเขาสักที
สูงส่งทัดเทียมฟ้า
วันนี้มาอัปเดตตัวละครของผมประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย